Kondosan.
กาลครั้งหนึ่ง ในเมืองเล็กๆเป็นที่อาศัยของแม่แพะ และลูกทั้งเจ็ดของเธอ ลูกแพะตัวน้อยไปโรงเรียนในทุกๆเช้า พวกมันรักโรงเรียน คุณครูและเพื่อนๆของมันมากๆ เช้าวันนั้นมันเห็นว่าคุณครูดูมีความสุข
เด็กๆ ครูมีข่าวดีมาบอก โรงเรียนของเราถูกเลือกให้แสดงที่งานเทศกาลดนตรีนานาชาติ เทศกาลจะจัดขึ้นในมอสโก เมืองหลวงของประเทศรัสเซีย ตั๋วของเราชำระเงินเรียบร้อยแล้วจะเดินทางสัปดาห์หน้า
เย้ เยี่ยมเลย ฮูเร่ ปาปาปาดาดำปาปาดาดำ
เด็กๆ เริ่มรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับมอสโกนะ เราจะได้คุยกันตอนเดินทางได้นะ
ไปห้องสมุดกันดีกว่า พวกเราครึ่งหนึ่งอะค้นข้อมูลออนไลน์แล้วก็ที่เหลือค้นจากหนังสือ เราอะจะได้ข้อมูลเยอะแน่ๆเลยอะเพราะว่ามอสโกเนี่ยเป็นเมืองที่เก่าแก่มากๆเลยทีเดียว
เมื่อลูกแพะค้นข้อมูลกันเสร็จแล้ว พวกมันก็กลับบ้าน พวกมันหยุดคุยกันเรื่องเทศกาลในมอสโกไม่ได้ เจ้าหมาป่าได้ยินเสียงพวกมันตื่นเต้น มันจึงสงสัยและตามลูกแพะน้อยไป ไม่มีใครเห็นยกเว้นลูกแพะตัวหนึ่งกับหมาป่า รู้ว่าเจ้าลูกแพะตัวสุดท้ายสะดุดผลเกาลัดและล้มลง
ตาฉันบ้างละฉันจะจัดการอันธพาลตัวจิ๋วใส่กระเป๋าแล้วเอาตัวไปเลย <laughs> ชึบชึบ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ จับทุกตัวเลยดีกว่าฉันจะจับทุกตัวจะจับให้หมดทุกตัว
ความโลภครอบงำมันซะแล้ว ขณะที่มันกำลังยัดลูกแพะใส่ถุง แพะพี่สาวก็เริ่มกรีดร้อง
เฮ้ย ปล่อยน้องชายของฉันนะเจ้าหมาบ้า
จากนั้นแพะทั้งห้าก็เก็บผลเกาลัดรอบๆและปาใส่หมาป่า
เอาไปเลย กินมันซะ ปล่อยน้องชายของเรามาด้วยเจ้าบ้า
นี่นะนี่นะ นี่นะ
หมาป่าเจ็บตัวเมื่อลูกเกาลัดกระแทกหัว แขนและขา มันก็เลยทิ้งถุงลง
นี่นะ นี่นะ ไปไปชิวชิว
เออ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  เออฉันไม่น่าโลภมากเลย น่าจะหนีไปตั้งแต่ตอนจับได้2 ตัว แล้วลูกเกาลัดนั่นทำฉันเจ็บไปทั้งตัวเลย ฉันจะเอาคืนที่มอสโก <laughs>
สัปดาห์ต่อมาคุณครูและแพะทั้งเจ็ดเดินทางไปพร้อมเครื่องดนตรีขึ้นเครื่องบินไปที่มอสโก
น่าสนุกนะ
สุดยอด
ไม่มีใครรู้ว่าหมาป่าตามไปด้วย
เด็กๆ ก่อนเทศกาลจะเริ่ม เราจะได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์อวกาศมอสโก ที่นี่สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงยูริกาการิน อย่างที่รู้กันยูริกาการินเนี่ยเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ที่เดินทางไปในอวกาศและโคจรรอบโลกครบหนึ่งรอบนะ
ว้าว เขาเป็นนักบินอวกาศ เหลือเชื่อสุดๆไปเลย
การผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ อวกาศ ดวงดาว ดวงจันทร์
หมาป่ายังตามไปอยู่ แต่มันไม่มีโอกาสที่จะจับตัว เพราะเวลาไม่เหมาะ
จะมีการแสดงผาดโผนและเครื่องเล่นทางน้ำที่น่าตื่นตา ไปลุยกันเลย
ผมชอบความผาดโผนมากเลย
มันดูง่ายนะ แต่ต้องฝึกฝนอย่างหนักเลย
ฉันชอบเครื่องเล่นทางน้ำมากกว่า
เราลงไปเล่นน้ำด้วยได้หรือเปล่านะ
<laughs> ไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้อะ
โอ้โห โหเห็นไหมนั่นน่ะ
ดูนั่นดูนั่น
ไหนไหนไหนโอ้อยู่นั่นเองโอ้โหเยี่ยมไปเลยนะ
น่าทึ่งน่าทึ่ง
ใช่ใช่น่าทึ่งมากเลยโอ้โหเยี่ยมมาก
จุดต่อไปคือจัตุรัสเครมลิน เทศกาลจะจัดขึ้นที่นั่น ได้เวลาแสดงแล้วละ
ขณะนั่งรถไป พวกลูกแพะชื่นชมอาคารที่รถขับผ่าน
ฟังนะเด็กๆ ตึกที่อยู่ทางขวามือคือโรงละครบอยชอยที่โด่งดัง นักร้องโอเปร่าและนักเต้นบัลเล่ต์ที่เก่งที่สุดแสดงที่นี่มากกว่า 200 ปี และนี่เอง
หนูก็อยากจะเป็นนักบัลเล่ต์ค่ะ ฮะ รองเท้าบัลเล่ต์สวยมากเลยนะ
รถบัสมาถึงจัตุรัสเครมลินแล้ว
กำแพงสีแดงที่เธอเห็นนั่นปกป้องพระราชวังด้านในเหมือนกำแพงคฤหาสน์นะ
ที่เขาเรียกกันว่าจัตุรัสแดงเนี่ยเพราะว่ากำแพงสีแดงอย่างนั้นเหรอครับ
คุณครูยิ้มให้
ใช่ถูกต้องแล้วจัตุรัสเครมลินรู้จักกันในชื่อจัตุรัสแดง
วงดนตรีลูกแพะทั้ง7ตัวลงจากรถบัสและเดินไปที่จุดลงทะเบียนของเทศกาล คุณครูและพวกลูกแพะเห็นว่าเวทีหลักสำหรับเทศกาลถูกจัดไว้แบบไหน แม้ว่าพวกมันจะซ้อมเป็นวันพวกลูกแพะก็ยังตื่นเต้นอยู่ ทางเข้าเวทีอยู่ถัดจากมหาวิหารเซนต์บาซิลที่ตื่นตาและหลากสีสันซึ่งตั้งอยู่ในจัตุรัสแดง พวกมันรอวงดนตรีจากประเทศอื่นเพื่อขึ้นเวที
ว้าว สีสันสวยงามมากเลยค่ะ
จัตุรัสใหญ่มหึมาไปเลยอ่ะแม้ว่าอากาศจะหนาวไปหน่อยก็ตามแต่มันก็สวยมากๆอ่ะ
และหมวกพิเศษของเราก็จะทำให้เราอุ่น
เพราะความตื่นเต้นที่มีลูกแพะตัวสุดท้องเริ่มหิวซะแล้วเขาเดินออกจากกลุ่มเพื่อหาอะไรกิน หมาป่าเห็นแล้วแล้วก็คิดว่าโอกาสมาถึงแล้ว
สวัสดี เธอมองหาอะไรอยู่งั้นเหรอให้ฉันช่วยไหมล่ะ
ครับ ผมหิวจังเลย
ถ้าหากว่าเธอหิวฉันเอาอาหารให้เธอได้นะมันอยู่แค่ตรงหัวมุมเองมากับฉันสิ
ลูกแพะน้อยยอมรับข้อเสนอและเดินไปกับเจ้าหมาป่า ไม่นานหลังจากนั้น หมาป่าจับมันยัดใส่ถุงตอนที่ไม่มีใครมองอยู่ หมาป่าเหวี่ยงถุงขึ้นไปบนหลัง มันเดินกลับไปที่เวที มันโลภมากจับแพะได้ตัวเดียวไม่พอสำหรับมัน มันต้องการทั้งหมด ต่อมามีลูกแพะอีกตัวหิวน้ำและเดินออกจากพื้นที่ของวงดนตรี หมาป่าเข้าไปหามันทันที
สวัสดี เธอมองหาอะไรอยู่งั้นเหรอ
ครับผมหิวน้ำมากๆเลยคุณช่วยผมหาน้ำได้หรือเปล่า
แน่นอน เธอมากับฉันสิ
เจ้าลูกแพะเดินไปกับหมาป่า ในเวลานั้นลูกแพะตัวหนึ่งเห็นหางหมาป่าโผล่ออกมาจากเครื่องแบบแล้วเดินไปกับน้องของเธอ เธอรู้ได้ในทันทีว่านั่นคือหมาป่าแล้วก็เริ่มส่งเสียงร้อง
ช่วยด้วยหมาป่าลักพาตัวน้องชายฉันไป
เจ้าหนูลงถุงไว้ซะดีๆ
ทหารรัสเซียได้ยินเสียงร้องไห้ พวกมันรีบมาแล้วก็จับหมาป่าไป
วางถุงลงเดี๋ยวนี้ไม่งั้นโดนแน่ฮะ
หมาป่าเหวี่ยงและโยนถุงใส่ทหารและวิ่งหนี
เร็ว
เฮ้ย เฮ้ยนี่นะ
เอาเอ้ย
เราจะจับแกให้ได้เลยคอยดูเฮ้ย
เมื่อเห็นหมาป่าวิ่งมาทางตัวเองพวกลูกแพะก็เริ่มตีกลองสแน
เสียงอะไรนี่น่าเกลียดมากๆหูที่อ่อนไหวของฉันรับไม่ได้ว้า ให้ตายสิมันเกิดอะไรขึ้น
ลูกแพะตีฉาบไปพร้อมกันและหมาป่าแทบจะเป็นบ้า
ทหาร ได้โปรดมาจับฉันเลยขอร้อง
เจ้าหมาป่าโลภนายน่ะสมควรโดนแล้วล่ะนายทำผิดน่ะ
เยี่ยมมาก
ใช่เยี่ยมจริงนะ
ลูกแพะทั้ง7ตัวและคุณครูของมันมีผู้ชมยืนปรบมือให้ และเจ้าหมาป่าชั่วร้ายมีคนบอกว่ามันยังเดินเตร่ไปรอบๆจัตุรัสแดงครวญครางเรื่องของฝูงแพะ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในประเทศที่หนาวจัดยังมีเด็กน้อยสองคนที่เป็นเพื่อนบ้านกัน พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดี เด็กหญิงชื่อว่าเกอร์ด้าและเด็กชายชื่อคาย พวกเขาเล่นด้วยกันตลอดเวลา ทุกๆคืนยายของเกอร์ด้าเรียกพวกเขามานั่งหน้าเตาผิงและเล่านิทานให้ฟัง คืนนั้นคุณยายเล่านิทานเรื่องราชินีหิมะ
เด็กๆ ราชินีหิมะเป็นสาวสวยมาก มีตาสีเขียวเข้ม แต่เธอกลับชั่วร้ายมากๆ เธอใช้รถเลื่อนเพื่อหลอกเด็กๆ จับพวกเขาและสาปเขาเป็นรูปปั้นน้ำแข็งเหมือนผมเธอ หัวใจเธอทำมาจากน้ำแข็ง
คุณยายน่ากลัวจังเลย ถ้าเธอมาที่บ้านของเราล่ะ เราต้องปกป้องตัวเองจากเธอนะคะ
เด็กๆจ๊ะ เรื่องนี้ที่จริงเป็นเรื่องจริงนะ ขอร้องอย่าไปกับคนแปลกหน้านะ ถ้าเธอไป เรื่องไม่ดีจะเกิดขึ้นกับพวกเธอ
วันต่อมาคายและเกอร์ด้าออกจากบ้านไปแข่งรถเลื่อนที่ชานเมืองที่เต็มไปด้วยหิมะ คายยังคงคิดเรื่องนิทานที่คุณยายเล่า
เกอด้า เมื่อคืนตอนกลับไปนอนเนี่ย ฉันคิดอะไรบางอย่างได้ เธอว่าราชินีหิมะละลายได้ไหม ถ้าหากว่าเราพาเธอไปใกล้ๆกองไฟเนี่ย เธออาจจะละลายนะ วิธีเนี้ยคำสาปแช่แข็งเด็กๆ จะถูกทำลายได้อะและพวกเขาก็จะเป็นอิสระ
พูดเบาๆหน่อยสิคายเธออาจจะได้ยินแล้วโกรธมากนะ เราต้องระวังนะ
ฉันจะละลายราชินีซะ <laughs>
ที่จริง ราชินีหิมะได้ยินกระทั่งเสียงกระซิบในทุกแห่งของประเทศ หลังจากได้ยินคายหัวเราะและล้อเลียนเธอ ราชินีตัดสินใจจะพาคายมาที่วังของเธอ และสาปให้เขาเป็นรูปปั้นน้ำแข็งตลอดกาล เธอส่งรถเลื่อนกวางเรนเดียร์ไปที่ที่เด็กๆอยู่
โอ้ โอ้ พระเจ้า รถเลื่อนอะไรสวยขนาดนี้เนี่ย เธอว่าเราขึ้นไปลองนั่งดูดีไหมเกอด้า จากนิทานที่ได้ฟังเนี่ยราชินีหิมะก็มีรถเลื่อนเหมือนกันนะ แต่ไม่น่าใช่คันนี้หรอก ดูสิมันสวยแค่ไหนอะฮะ มันหุ้มด้วยเงิน แล้วก็แวววาวมากเลย
ไม่นะคายอย่าขึ้นไปจำที่คุณยายพูดได้ไหม เธอเตือนเราไม่ให้ขึ้นรถเลื่อนของคนแปลกหน้านะเธออย่าขึ้นไปเลย
แต่มันสวยมากเลยนะ ฉันจะนั่งแค่นิดเดียวก็ได้ แล้วก็จะรีบลง
ทันทีที่คายขึ้นไปบนรถเลื่อน เจ้าเรนเดียร์ก็ออกตัวพุ่งขึ้นไปบนฟ้า แค่ไม่กี่วินาที พวกเขาก็หายไป ราชินีพาตัวเขากลับไปที่ปราสาทของเธอ คายกลัวมาก แล้วก็เสียใจที่ไม่ยอมฟังคำเตือนของเกอร์ด้า แต่มันสายเกินไป หลายเดือนผ่านไป พวกเขาไม่ได้ยินข่าวจากคายอีกเลย เกอร์ด้าเสียใจมากและร้องไห้ตลอดเวลา เธอเฝ้ารอข่าวของเพื่อนสุดที่รัก เพื่อนสนิทของเธอหายไป แต่เธอมั่นใจว่าราชินีหิมะจับตัวเขาไป หลายฤดูผ่านไป หิมะละลายและหน้าร้อนก็มาถึง เกอร์ด้าเป็นกังวลมาก จนในที่สุดก็ไปคุยกับคุณยายของเธอ
คุณยายคะ หนูจะออกไปตามหาใคร หนูเป็นห่วงเขามากๆ และหนูคิดถึงเขามากด้วย ได้โปรดให้หนูไปนะคะ
แต่มีเงื่อนไขนะเกอด้ายายเชื่อในหนูมาก และหนูก็เป็นเด็กที่กล้าหาญแต่ยายมีกระจกวิเศษและยายอยากให้หนูเอามันไปด้วย
แต่กระจกนี้มีประโยชน์อะไรเหรอคะคุณยาย
เมื่อหนูเผชิญหน้ากับราชินีหิมะทำให้เธอมองไปในกระจกให้ได้ แล้วหนูจะรู้ถึงประโยชน์ของมัน
เกอร์ด้าใส่กระจกลงในกระเป๋าเธอและจากไป ขณะที่เดินผ่านป่า เธอผ่านกระท่อมเล็กๆ เธอเคาะประตูเพราะเธอเหนื่อยและต้องการพักสักหน่อย หญิงชราที่น่ารักเปิดประตู ที่จริงเธอเป็นนักเวทที่ร่ายคาถาเก่งมาก
เข้ามาสิสาวน้อย เรากำลังรอเธออยู่ ฉันรู้ว่าทำไมเธอมา และฉันจะช่วยเธอเอง เธอกำลังตามหาเพื่อนรักคาย แมวฉันคอตตอนจะบอกเธอว่าเขาอยู่ไหน
เหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เกอร์ด้าไปนั่งข้างคอตตอนที่นอนสบายบนหมอนใกล้กองไฟทันที
คอตตันที่รัก ทำยังไงฉันถึงจะหาใครเจอ เมียว มีเด็กผู้หญิงเล็กๆในกระท่อมที่ท้ายป่า เขาบอกให้ไปส่งเธอทันทีที่เธอมาถึง เขารู้ว่าเพื่อนเธออยู่ไหน เมียว
เกอร์ด้ากล่าวขอบคุณและจากมา เธอเดินและเดิน เมื่อเธอถึงกระท่อมที่ท้ายป่า ฟ้าก็ค่ำซะแล้ว เด็กน้อยได้พบเธอก่อนที่เธอจะมาถึงและยังไม่ทันได้เคาะประตูบ้าน
ยินดีต้อนรับเกอร์ด้า ฉันกำลังรออยู่เลย นั่งตรงข้างๆกองไฟแล้วกินอะไรสักหน่อยนะ
ฉันเหนื่อยและหิวมากๆ ขอบคุณมากเลยจ้ะ ขอบคุณจริงๆ
หลังจากกินและนอนพัก พรุ่งนี้ฉันจะส่งเธอไปที่วังของราชินีหิมะ ไม่ต้องห่วง
ในตอนเช้า พวกเขาไปที่โรงนาที่ด้านหลัง ที่นั่นมีกวางเรนเดียร์แสนสวยสองตัว เด็กน้อยคนนั้นไปคุยกับกวางเรนเดียร์ กระซิบที่หูของพวกมันให้พาเกอร์ด้าไปที่วังของราชินี ทันใดนั้นรถเลื่อนแสนสวยก็พร้อมเดินทาง
โอ้ ฉันไม่รู้ว่าจะขอบคุณที่ช่วยฉันยังไงเลยล่ะ
เดินทางดีๆ อย่ากลัวเลย เรนเดียร์ของฉันจะพาเธอไปที่วัง และเธอจะได้พบเพื่อนของเธอคาย เอานี่ไปด้วย
เกอร์ด้าออกเดินทางด้วยกวางเรนเดียร์ที่ลากรถเลื่อน พวกมันเดินทาง2-3 วัน ทุกแห่งปกคลุมไปด้วยหิมะขาว ขอบคุณเด็กน้อยที่ให้เสื้อโค้ทตัวหนากับเกอร์ด้า หมวกและผ้าห่มด้วย
ฉันได้ผ้าห่มที่แสนอุ่นระหว่างเดินทางบนรถเลื่อน ฉันคงมีความสุขถ้าได้นั่งมากับคาย หวังว่าขากลับเราจะได้นั่งด้วยกัน
หลังจากเดินทางเป็นวันๆ พวกเขาก็มาถึงหน้าปราสาทสีขาวที่ทอแสงประกาย เกิด้ารู้ว่าพวกเขามาถึงปราสาทของราชินีแล้ว
เรนเดียร์ที่รักรอฉันตรงนี้นะ ฉันจะเข้าไปพาเพื่อนของฉันออกมาทันทีเลย
เธอเข้าไปในปราสาททันที ทุกอย่างทำด้วยน้ำแข็งและปกคลุมไปด้วยน้ำแข็ง เธอมองไปรอบๆปราสาททั้งหลัง แต่กลับไม่พบใครสักคน
ใคร ใคร นายอยู่ไหนนะใคร ฉันหานายไม่เจอเลยอะ
เสียงเธอดังสะท้อนในปราสาทที่ว่างเปล่าในที่สุดเธอเปิดประตูของห้องที่อยู่ชั้นบนสุด ทันใดนั้นเธอก็เห็นคายเขายืนนิ่งเหมือนรูปปั้นตรงกลางห้อง
คาย คาย ตื่นสิ พูดกับฉันหน่อย ฉันคิดถึงนายมากเลยนะเพื่อนรักในที่สุดก็หานายจนเจอ
เธอร้องไห้และถูมือไปทั่วๆและพยายามละลายน้ำแข็ง เธอร้องไห้และร้องไห้มากจนน้ำตาของเธอเริ่มละลายน้ำแข็งรอบตัวคาย ทันใดนั้นคายก็มีชีวิตและเริ่มพูดได้
เกอร์ด้าฉันรู้ว่าเธอต้องมาหาฉันแน่ฉันคิดถึงเธอเหมือนกันนะและฉันก็ดีใจที่ได้เห็นเธอด้วย
เอาไว้เราค่อยคุยเรื่องทั้งหมดกันนะคายเราต้องออกไปจากที่นี่ทันที
ในตอนนั้นราชินีน้ำแข็งกลับมาถึงปราสาทและเดินไปในห้องที่ที่พวกเขายืนอยู่ เธอน่ากลัวมาก เกอร์ด้าได้พบเธอเป็นครั้งแรก ด้วยผมยาวสีขาวและดวงตาสีเขียวเข้มราชินีหิมะเป็นผู้หญิงที่สวยมาก ราชินีเริ่มตะโกนด้วยความโกรธ
กล้าดียังไงเข้ามาในปราสาทของฉันโดยไม่ขออนุญาตแถมยังละลายรูปปั้นฉันด้วยถึงตาเธอละหาเรื่องเองนะเธอจะต้องเป็นหนึ่งในรูปปั้นของฉัน <laughs>
เกอร์ด้ากลัวมากแต่เธอรู้ว่าเธอต้องยืนหยัดต่อสู้กับราชินีหิมะ ทันใดนั้นเธอก็นึกถึงกระจกที่คุณยายให้มา
ฉันไม่เคยเห็นใครที่สวยเท่ากับท่านมาก่อน แต่น่าเสียดายหัวใจท่านไม่สวยเอาซะเลยฉันเสียใจกับท่านจริงๆท่านจะสาปฉันให้เป็นรูปปั้นน้ำแข็งก็ได้แต่คุณยายส่งกระจกมาให้ท่านเป็นของกำนัลลองส่องดูสักครั้งไหม
ส่งกระจกมาสิทำไมเธอถึงส่งมันมาให้ฉันล่ะ
ราชินีหิมะรับกระจกไว้ในมือและต้องตกใจ เพราะภาพสะท้อนในกระจกคือเธอตอนวัยเยาว์ เธอเคยเป็นสาวน้อยน่ารักที่มีผมยาวสีทองและดวงตาสีเขียวเข้ม
โอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ในเวลานั้นฝุ่นละอองโอบล้อมรอบราชินี เธอเล็กลงและเล็กลงจนกลายเป็นเด็กน้อยแสนสวยปาฏิหาริย์บังเกิดขึ้นแล้วกระจกคือเวทมนต์ตัวจริง ใครก็ตามที่ส่องกระจกจะเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขา ดูเหมือนว่าราชินีหิมะตอนเด็กๆจะเศร้ามากเพราะไม่มีใครเล่นกับเธอเลย วันหนึ่งนักเวทบอกกับราชินีว่าเธอต้องทำโทษพวกเขาและถามว่าเธออยากแก้แค้นคนที่ไม่ยอมเล่นกับเธอไหมเพราะความเศร้าในวัยเยาว์เธอเลือกตัดสินใจผิดและตอบตกลง นักเวททำให้เธอกลายเป็นราชินีหิมะและทำให้จิตใจเธอชั่วร้าย เพราะกระจกทำลายคำสาปที่น่ากลัว ตอนนี้ทุกคนมีความสุข
ขอบคุณมากนะ ฉันปลอดภัยแล้วล่ะ หัวใจฉันเต็มไปด้วยความมีน้ำใจอีกครั้ง
คายและเกิดากลับไปหากวางเรนเดียร์และปลุกมัน พวกเขาเดินทางกลับไปทางเดิม และกลับไปยังวันที่พวกเขามีความสุข และแน่นอนกลับไปหานิทานของคุณยาย